หนู สิบินหนีอีกบ่มื้อนี่ ก็เล่นเพื่อนผู้เดียวแทะ น้องกิบเล่นผู้เดียวเล่นกับไผ หึ น้องกิบเล่นกับไผ คุณพ่อคุณพ่อเล่นกับไผพ่อกิบเล่นกับไผ เล่นผู้เดียว มา พ่ออยากไปเด้ เอามือใส่กัดมือเฮาจะให้ไว้เล่น มาลานะนั่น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  ไปไปไป กัดนี่เบิดคู่เท่านั้น จะกัดพ่อเก็บมันเจ็บ ไปเลย สิไปใส่ จับกันนะจับกันนะ <laughs> จับมาหน่อยกันนะจับมาหน่อยกันนะจับมาหน่อยกันนะ <laughs> จับได้แล้ว <laughs> ตาสวดประกอบ ตาสวดประกอบทีละ คุณหนูให้หยัง เอาลองเพลงให้เขาฟังมันลองเพลงมันไปบ่ได้แล้วลองเลย ท่านี่ละลองเพลงเลย จับจูดเลย มึงสิฟังบ่ฟังมาสั่น บอกมันเลยลองเลย มันหนีแล้ว เต้นน้ำลองเพลงอีกลองเพลงไหม เที่ยวเบาเลยแล้วเที่ยวเบา กูเบากิบ เอากิบตาโล เอาอีกเอาอีก ลองใส่หูเลย <laughs> ลองเพลงใส่หูมันเลยมึงได้ยินบอกกูลองเพลงมาสั่น มึงได้ยินบอกบอกมันบอกอีกเอาอีก เอาอีก กินหัวเอาใจ <laughs> มายังหมัดมาอยู่น้ำหัวพอให้ยัง จับกันได้จับกันได้ ไปจ่อย เอาลองเพลงให้ฟังฟังอีก แผนกตื้อ มึงสินี้ไปใช้แล้วสันบอกมันเลย กูบอกให้ได้ตั้งท่าเสียลองเพลงนี้ก่อนเอาอีก เอาวันนี้ท่านี่ล่ะดึกเลย เขาโกงบ่ลูกปะที่พอติดไปเฮ็ด เอาเงี้ยให้พี่ให้น้องสู้ นะ ไปให้เฮียนเจ้าของเลย ไปเข้าไปเข้าไป หางเก็บหางไว้พ่อสิ จ้า จ้าจ้า คุณพ่อเขาโกงมั้ พอกิบเขาโกงมั้ มึงลูกมึงแลนเลาะอยู่หันมันอยากกินเงี้ยล่ะป้อนมันไง ไปไปเขาโกงไปลูกปะ ว่าอยากเขาเด้ สิกัดอย่างเดียว <laughs> จับโทรศัพท์มาจ่อย เร็วแท้ เอ้ยเอ้ย มาหน่อยตัวนี้ไหม ไปไส ที่ไปไส อย่าไปทะลุพอน้ำหาคิดหอน